ถ้าคุณได้ยินว่าหญิงวัย หกสิบ ปีตั้งครรภ์ขึ้นมาโดยไม่คาดคิดคุณจะรู้สึกยังไง เมื่อครอบครัวกดดันให้เธอทำแท้ง แต่เสียงเล็กๆจากในท้องกลับกระซิบว่าแม่ อย่าทิ้งหนู เด็กคนนี้คือใคร ทำไมถึงเปลี่ยนชะตาของทั้งบ้านไปตลอดกาล นี่คือเรื่องจริงที่สะเทือนใจ จากชีวิตที่ไม่มีใครต้องการกลายเป็นแสงสุดท้ายของคนทั้งครอบครัว หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมอย่ากระพริบตา เพราะตอนจบของเรื่องนี้จะทำให้คุณต้องน้ำตาซึม แม่วัย หกสิบ ตั้งครรภ์โดยไม่คาดคิด ครอบครัวขอให้ทำแท้ง ทารกในท้องจะเป็นอย่างไร กลางดึกในกรุงเทพเสียงฝนโปรยปรายกระทบหลังคาสังกะสีเบา ฮ่าฮ่า ในห้องเช่าขนาดเล็กกลิ่นน้ำมันยูคาลิปตัสลอยบวร แสงสลัวจากหลอดไฟสีส้มส่องเงาร่างหญิงชราบนผนัง แม่สมพรอายุ หกสิบ ปีนั่งนิ่งมือวางบนหน้าท้องที่พองเล็กน้อย หัวใจเธอเต้นแรงผิดปกติขณะที่มองผลอัลตราซาวด์ในมือ เสียงหมอยังดังก้องอยู่ในหัวคุณตั้งครรภ์คะ ริมฝีปากเธอสั่นมือเย็นเฉียบ เธอไม่เคยคิดว่าตนเองจะมีชีวิตใหม่ในท้องอีกครั้ง ลูกชายวัย สามสิบห้า เดินเข้ามาในห้องสีหน้าตกใจ แม่นี่มันเรื่องจริงเหรอ สมพรพยักหน้าเบาๆแต่ไม่พูดอะไร ลูกสะใภ้เดินตามเข้ามาสายตาเย็นชา แม่อายุขนาดนี้แล้วจะเลี้ยงเด็กยังไง สมพรหลบตาน้ำตาเริ่มคลอ เราต้องหาทางยุติมันก่อนจะสายไป คำพูดนั้นบาดลึกยิ่งกว่ามีด ภายในใจเธอปั่นป่วนราวกับพายุฝน ข้างนอกฟ้าผ่าเปรี้ยงเสียงดังสะเทือนห้องทั้งหลัง ในความเงียบสงัดสมพรได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเต้นของหัวใจเล็กๆที่เธอจินตนาการ มันเต้นเป็นจังหวะ สม่ำเสมอ เขาอยู่ในนี้เธอกระซิบกับตัวเอง มือของเธอวางบนท้องอย่างทนุถนอม มันอบอุ่นเหมือนแสงแดดยามเช้า ลูกชายยืนขึ้นสีหน้าจริงจัง แม่ อย่าทำให้มันยากไปกว่านี้เลย พวกเรารับผิดชอบไม่ไหวหรอก สมพรสูดหายใจลึกกลิ่นน้ำฝนแทรกผ่านหน้าต่างที่เปิดไว้ เสียงจักจั่นดังแผ่วๆคล้ายเสียงคร่ำครวญจากธรรมชาติ เธอพูดช้าๆแต่เขาคือชีวิตที่แม่สร้างไว้ ลูกสะใภ้ระเบิดเสียงร้องแม่จะเห็นแก่ตัวไปถึงไหน หรือแม่อยากให้เขาเกิดมาแล้วทรมาน สมพรเงียบมือยังกุมหน้าท้องแน่น คืนนั้นเธอฝันถึงเด็กทารกในผ้าห่มสีขาว เด็กยิ้มให้เธอดวงตาสว่างราวกับดวงจันทร์ เสียงทารกเรียกเธอว่าแม่ เช้าวันต่อมาเธอเดินทางไปโรงพยาบาลคนเดียว อากาศมุขมัวฟ้าหม่นไร้แสง ลิฟต์ขึ้นสู่ชั้นห้าช้าอย่างไม่ธรรมดา พยาบาลยิ้มต้อนรับแต่รอยยิ้มนั้นจืดชืด ในมือสมพรมีแบบฟอร์มให้เซ็น หากตัดสินใจแน่ใจแล้วรบกวนเซ็นตรงนี้ค่ะ เธอจ้องกระดาษใบนั้น ลมหายใจติดขัด ภาพฝันของเด็กเมื่อคืนแล่นผ่านหัวอย่างรวดเร็ว เสียงหัวใจเล็กๆนั้นยังดังอยู่ในใจเธอ แต่เงียบงันลงทันทีเมื่อมือของเธอจับปากกาแน่น เธอสั่นมือแข็ง น้ำตาหยดลงกระดาษ ลายเซ็นยังไม่เกิดขึ้น ขณะนั้นมีเสียงตะโกนจากทางเดิน แม่ สมพรสะดุ้งเฮือกหันไปทางประตู ลูกชายวิ่งเข้ามาสีหน้าเปลี่ยนจากเย็นชาเป็นเจ็บปวด ผมขอโทษแม่ ผมไม่รู้ว่ามันสำคัญกับแม่แค่ไหน เขาคุกเข่าลง มือจับมือแม่แน่น สายตาเขาสั่นไหวน้ำตาเอ่อล้น สมพรกลั้นสะอื้นไม่อยู่ เสียงเด็กในจินตนาการหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า แสงแดดแรกส่องผ่านหน้าต่างห้อง แม้จะบางเบาแต่มันอบอุ่นจนเธอสะอื้น มือเธอค่อยๆปล่อยปากกา แต่ความอบอุ่นในท้องยังคงอยู่ โปรดบอกหากต้องการให้ดำเนินเรื่องต่อ สมพรดึงกระดาษกลับมาแนบอก มือของเธอสั่นแต่แววตากลับแน่วแน่ เสียงเครื่องปรับอากาศในห้องเงียบงันลงเหมือนหยุดหายใจ ลูกชายมองแม่ ราวกับเพิ่งเห็นเธอเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่แค่ผู้ให้กำเนิด แม่ผมจะอยู่ข้างแม่ สมพรหันไปมองเขา น้ำตาไหลอาบแก้ม ริมฝีปากของเธอสั่นลูกแน่ใจเหรอ เขาพยักหน้า ลูกผิดเองที่มองแต่ภาระไม่มองถึงหัวใจแม่ ลูกสะใภ้ยืนอยู่เงียบๆน้ำตาซึมที่มุมตา เธอไม่พูดอะไร แต่เดินเข้ามาวางมือบนไหล่สมพร ถ้ามันสำคัญกับแม่ เราจะลองไปด้วยกัน บรรยากาศในห้องเปลี่ยนจากความตึงเครียด กลายเป็นความอบอุ่นปนเศร้า พยาบาลที่ยืนอยู่มองทั้งสามคนแล้วเดินออกไปเงียบ ฮ่าฮ่า หลายวันผ่านไป สมพรเริ่มฝากครรภ์กับหมอเฉพาะทาง เธอนอนฟังเสียงหัวใจของทารกทุกสัปดาห์ ห้องของเธอมีตุ๊กตาเด็กผ้าวางไว้บนหัวเตียง ลูกชายซื้อมาให้ เขาต้องชอบแน่ๆ คืนหนึ่งขณะที่ฝนตกหนัก เธอฝันอีกครั้ง เด็กน้อยคนนั้นนั่งอยู่บนชิงช้าใต้ต้นลั่นทม เขายิ้ม ดวงตาเปล่งประกาย แล้วพูดเสียงใสขอบคุณที่ไม่ทิ้งผมนะครับแม่ สมพรตื่นขึ้นพร้อมน้ำตา เธอรู้ว่าความกลัวยังมีอยู่ แต่ความรักมากกว่าเสมอ เมื่ออายุครรภ์ครบหกเดือน หมอตรวจพบสัญญาณผิดปกติ หัวใจทารกเต้นช้าลง สมพรใจหาย เขาจะรอดไหมคะหมอ หมอไม่ตอบทันทีสีหน้ากังวล เราจะเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดครับ อาจต้องเตรียมพร้อมสำหรับเหตุไม่คาดคิด เสียงคำว่าไม่คาดคิด ย้อนกลับมาทิ่มแทงหัวใจสมพรอีกครั้ง เหมือนตอนที่รู้ว่าตนเองตั้งครรภ์ในวัย หกสิบ คืนนั้นเธอไม่หลับ ฝนยังตกน้ำตาเธอยังไหล มือยังวางบนท้องกำลังภาวนา ในความมืดเธอได้ยินเสียงเล็กๆดังขึ้นอีก แม่ครับอย่ากลัวนะ ผมอยู่กับแม่เสมอ ต้องการให้ดำเนินต่อไหม สมพรลืมตาขึ้นทันที รอบข้างยังคงเงียบงัน แต่หัวใจของเธอเต้นแรง เสียงนั้นอบอุ่นเกินจะเป็นแค่ฝัน มันเหมือนเป็นเสียงจริงจากใครบางคน ใครบางคนที่ยังไม่เคยลืมตาดูโลก เช้าวันต่อมาเธอเดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจซ้ำ อากาศเย็นลมฝนยังไม่หยุดพัด ใบไม้ปลิวเกลื่อนทางเดินโรงพยาบาล เธอนั่งรออยู่หน้าห้องตรวจ สายตาเหม่อลอยไปยังหน้าต่างที่มีรอยฝ้าจาง ฮ่าฮ่า ภาพทารกในฝันยังตามหลอกเธออยู่ตลอด หมอเรียกชื่อ เสียงนั้นทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย เธอลุกขึ้นช้าๆเดินเข้าไปด้วยหัวใจหนักอึ้ง ภายในห้องหมอเปิดภาพอัลตราซาวด์เสียงเครื่องตรวจเต้นตุบตุบตุบฮ่าฮ่าแต่จังหวะมันช้าลง หมอขมวดคิ้ว เขาหันมาหาเธอด้วยสีหน้าเคร่งเครียด หัวใจเขาเต้นอ่อนมากครับต้องเข้าเฝ้าระวังทันที ถ้าแย่ลงอีกอาจต้องผ่าตัดด่วน สมพรหน้าเสียมือเย็นเฉียบ เธอพยักหน้าเบาๆน้ำตาคลอ ลูกชายรีบเข้ามานั่งข้าง ฮ่าฮ่าแม่ ไม่เป็นไรผมอยู่ตรงนี้ สมพรจับมือลูกแน่น เธอถูกส่งเข้าแอดมิดทันทีในคืนนั้น ห้องพักผู้ป่วยสตรีเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมจากหน้าต่างและแสงไฟจากทางเดินลอดเข้ามา สมพรนอนบนเตียงสีหน้าซีดมือยังวางบนท้องไม่ห่าง ภาวนาเงียบๆว่าเด็กคนนั้นจะสู้ต่อ เธอหลับไปในความเงียบ และฝันถึงเสียงเดิมอีกครั้ง แม่ครับ ผมเจ็บนิดหน่อยแต่ผมจะไม่ไปไหน แสงในฝันสว่างวาบ มีเงาคนยืนอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่า มือเล็กๆเอื้อมมาสัมผัสแก้มเธอ แม่ต้องรอผมนะ เสียงนั้นเบาแต่แน่แน่ ก่อนที่เธอจะสะดุ้งตื่นขึ้นพร้อมกับเสียงร้องของพยาบาล คุณสมพร ความดันตก เรียกหมอเร็ว ทุกอย่างกลายเป็นความวุ่นวาย เสียงสัญญาณเตือนดังทีมือใครบางคนจับเธอไว้แน่น ก่อนสติจะดับวูบ เธอพึมพำในใจ แม่ยังไม่พร้อมจะเสียลูกไป เงามืดคืบคลานเข้ามาในสำนึก แต่ในใจเธอยังยึดมั่นในเสียงเล็กๆ นั้น เสียงที่สัญญาว่าเขาจะไม่ไปไหน หากคุณต้องการให้ดำเนินต่อโปรดบอกฉันได้เลย เสียงเครื่องวัดชีพจรยังดังต่อเนื่อง สัญญาณเตือนดังพีบพีบรัวเร็ว หมอและพยาบาลเร่งมือประคองสถานการณ์ สมพรถูกเข็นเข้าไปในห้องฉุกเฉิน หน้ากากออกซิเจนถูกวางแนบกับใบหน้า สายน้ำเกลือและเครื่องวัดทุกอย่างต่อเข้ากับร่างกายเธออย่างรวดเร็ว ลูกชายยืนอยู่ข้างนอก กำมือแน่นดวงตาแดงก่ำ เสียงอธิษฐานพร่ำอยู่ในลำคอ ได้โปรด อย่าเอาทั้งแม่และหลานไปจากผม ในวินาทีนั้นไม่มีสิ่งใดในโลกสำคัญกว่าชีวิตสองคนที่กำลังต่อสู้อยู่ในห้องนั้น ภายในห้องฉุกเฉินหมอทำงานแข่งกับเวลา ทารกในครรภ์เคลื่อนไหวน้อยลง หัวใจเต้นเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน หมอประสานสายตากับทีม เราต้องผ่าตัดเอาเด็กออกเดี๋ยวนี้ เข็มนาฬิกาเดินต่ออย่างใจหาย มีดผ่าตัดสะท้อนแสงไฟ ร่างของสมพรนอนนิ่ง ขณะเสียงเครื่องช่วยหายใจยังดังอยู่ข้างหู ในจิตใจของเธอ เสียงเด็กยังไม่หายไป แม่ผมมาแล้ว รอผมหน่อยนะครับ แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท เวลาเหมือนหยุดเดิน ทุกคนในห้องนิ่งงันในเสี้ยววินาที เสียงร้องเบาๆดังขึ้น ไม่ใช่เสียงผู้ใหญ่ แต่เป็นเสียงเล็กจิ๋วที่เต็มไปด้วยพลังชีวิต เสียงทารกแรกเกิด หมออุ้มเด็กขึ้นเสียงร้องชัดเจนขึ้น ปลอดภัยแล้วครับ พยาบาลรีบพาเด็กไปทำความสะอาด ลูกชายยืนตัวสั่นน้ำตาร่วง เขาได้เห็นลูกน้อยของแม่หลานของเขากำลังร้องอยู่ในอ้อมแขนพยาบาล หมอเดินออกมาหาเขา เด็กแข็งแรงครับ และคุณแม่ก็ฟื้นตัวได้ดี ลูกชายยกมือไหว้ก้มหน้าร้องไห้ด้วยความโล่งใจ เขาเดินเข้าไปในห้องพักฟื้น แม่ของเขานอนหลับตาอย่างสงบมือยังวางบนหน้าท้อง เขาก้มลงกระซิบ แม่เขารอดแล้ว สมพรลืมตาช้าๆแววตาเต็มไปด้วยหยดน้ำ แม่ได้ยินเขาร้อง เขามาหาแม่แล้วจริงๆ เด็กน้อยถูกอุ้มมาให้วางบนนอกเธอ ร่างเล็กๆอุ่นเหมือนไฟ ดวงตาปิดสนิทริมฝีปากยังเปล่งเสียงเบา ฮ่าฮ่า สมพรยิ้มน้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจของเธอเต็มเปี่ยมไปด้วยสิ่งที่ไม่เคยมีในวัยหกสิบปี ความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เสียงฝนข้างนอกหยุดตกแล้ว แดดเช้าเริ่มส่องลอดหน้าต่าง เธอหลับตาแน่นพลางกอดลูกน้อยไว้ในอ้อมแขน ท่ามกลางความเงียบ เสียงหัวใจสองจังหวะเต้นพร้อมกัน สม่ำเสมอและเต็มไปด้วยชีวิต ต้องการต่อไปในตอนหลังจากการเกิดของเด็กหรือเปลี่ยนแนวเรื่องต่อไหม เวลาผ่านไปหนึ่งเดือน บ้านเช่าหลังเล็กในชานเมืองกรุงเทพ เต็มไปด้วยเสียงร้องแผ่วเบาของเด็กทารกและเสียงหัวเราะที่กลับมาอีกครั้ง สมพรนั่งอยู่บนเบาะผ้านุ่ม ฮ่าฮ่า อุ้มลูกน้อยแนเบาะแกว่งช้าๆตามจังหวะลมหายใจ กลิ่นแป้งเด็กโชยอ่อนๆผสมกลิ่นน้ำนม ดวงตาของทารกน้อยเปิดขึ้น มองหน้าแม่ด้วยสายตาใสบริสุทธิ์ เธอก้มลงจูบหน้าผากเขาเบา ฮ่าฮ่า แม่อยู่นี่นะลูก แม่จะไม่ทิ้งหนูไปไหน ลูกชายของสมพรเดินเข้ามาจากห้องครัว ในมือมีถ้วยน้ำขิงร้อนวางไว้บนโต๊ะ แม่กินนี่ก่อนเดี๋ยวไม่สบาย เธอยิ้ม แววตาอ่อนโยนกว่าเดิม ทุกคนในบ้านเหมือนกลับมามีหัวใจอีกครั้ง แม้จะมีความเหนื่อยความไม่พร้อมความยากจน แต่เสียงร้องของเด็กคนนั้นกลับกลายเป็นแสงสว่างของบ้านหลังนี้ เป็นพลังที่หลอมรวมความแตกร้าวให้กลายเป็นความรัก แต่ค่ำคืนนั้นเอง บางสิ่งบางอย่างก็เปลี่ยนไป ทารกน้อยเริ่มร้องไม่หยุด ใบหน้าซีดเผือดร่างกายอุ่นผิดปกติ สมพรตกใจสุดขีดอุ้มลูกแนบอก ทำไมร้อนขนาดนี้ ตาลูกเป็นอะไรลูก เธอรีบโทรเรียกรถพยาบาล เสียงหัวใจเธอเต้นรัวเร็วเหมือนตอนที่อยู่ห้องผ่าตัด มือสั่นจนแทบจะจับโทรศัพท์ไม่อยู่ ลูกชายรีบวิ่งเข้ามา สีหน้าตกใจเมื่อแตะตัวหลาน ตัวเขาร้อนเหมือนไฟเลยแม่ แสงไฟวูบไหวข้างนอก เสียงหวอของรถพยาบาลดังแว่วมาแต่ไกล สมพรอุ้มทารกแนบอกขึ้นรถพร้อมเสียงสะอื้น โรงพยาบาลตอนเที่ยงคืนเย็นเยียบ เสียงรองเท้าของหมอดังบนพื้นกระเบื้อง ทุกนาทีผ่านไปเหมือนชั่วโมง สมพรนั่งรออยู่นอกห้องฉุกเฉิน มือกำเสื้อแน่น เธอภาวนาในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่าพรากเขาไปจากแม่ เขาเพิ่งมา เขายังไม่ทันได้เห็นโลกใบนี้เลย ประตูห้องเปิดออก หมอเดินออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย สมพรลุกขึ้นแทบไม่ทัน หมอลูกแม่ เสียงเธอเบาหวิวราวกับกลัวจะได้ยินคำตอบ หมอหยุดหายใจลึก แล้วพูดช้า ฮ่าฮ่า เด็กมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดต้องอยู่ ไอ ซี ยู อย่างใกล้ชิด สมพรทรุดลงนั่ง มือเธอสั่น น้ำตาริน ลูกชายรีบประคองแม่ไว้ในอ้อมแขน แม่ครับ เขาจะไม่เป็นไร เขาต้องไม่เป็นไร แต่ในใจของทั้งคู่เต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ ทารกน้อยจะสู้ไหวไหม ในห้อง ไอ ซี ยู เล็ก ฮ่าฮ่า แสงไฟสีขาวจ้า ร่างเด็กนอนนิ่งหายใจด้วยท่อช่วยหายใจ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ แต่อ่อนลงเรื่อย ฮ่าฮ่า อ่อนลงทีละนิด หากต้องการให้ดำเนินต่อสู่บทสรุปหรือหักมุมโปรดบอกได้เลย เสียงชีพจรที่เคยดังชัดเจน เริ่มเบาลง แผ่วลง พยาบาลเฝ้าหน้าจออย่างเคร่งเครียด หมอเดินเข้ามาตรวจทุกห้านาที แววตาทุกคู่ในห้องเต็มไปด้วยความกังวล สมพรยืนอยู่ข้างกระจกห้อง ไอ ซี ยู มองผ่านกระจกใสเข้าไปยังร่างเล็กๆบนเตียง หลานน้อยของเธอนอนนิ่งไม่รับรู้ไม่ขยับ เธอกำมือแน่นน้ำตาไหลพราก ริมฝีปากพร่ำคำสวดเบา ฮ่าฮ่า ถ้าต้องมีใครไปขอให้เป็นแม่แทนเขา ลูกชายยืนเงียบอยู่ข้างหลัง สีหน้าเขาเครียดจัดกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ภายในใจรู้สึกผิดอย่างรุนแรง แม่ ผมเคยบอกให้แม่ทำแท้ง ผมเคยคิดว่าเขาไม่ควรเกิด แต่ตอนนี้ผมกลัวเหลือเกินว่าจะเสียเขาไป เสียงหัวใจเต้นในเครื่องมอนิเตอร์ ชะลอลงอีกระดับ หมอเร่งเข้าไปในห้องพยาบาลขยับตัวเร็วขึ้น เสียงเตือนดังขึ้นปี๊บปี๊บปี๊บจนกระทั่ง ปี๊บ ทุกอย่างหยุดนิ่ง เสียงเตือนกลายเป็นเส้นตรงยาวบนหน้าจอ ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจ สมพรทรุดลงกับพื้นมือปิดปากตัวเอง ลูกชายยืนอึ้งน้ำตาร่วงโดยไม่รู้ตัว ไม่มีใครพูดอะไรสักคำ หมอเริ่มปั๊มหัวใจทารก หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ไม่มีการตอบสนอง ร่างเล็กๆนั้นยังคงนิ่ง หมอหันไปพยักหน้าเบาๆกับพยาบาล สมพรเคลื่อนไหวอย่างช้า ฮ่าฮ่า เดินไปแนบหน้ากับกระจก เสียงของเธอเบาเหมือนลมหายใจสุดท้าย ลูกแม่ขอโทษ แม่ไม่น่าปล่อยให้เจ้ามาเจอโลกที่โหดร้าย แต่แล้ว เสียงปี๊บสั้นๆดังขึ้นอีกครั้ง หมอชะงัก ทุกคนหันไปมองหน้าจอ ชีพจรกลับมา เขากลับมาแล้ว พยาบาลร้องด้วยความดีใจ เสียงเต้นของหัวใจปรากฏขึ้นบนหน้าจออีกครั้ง อ่อนแต่มั่นคง สมพรปล่อยน้ำตาไหลไม่หยุด เธอยกมือขึ้นแนบอก หัวใจเธอกำลังเต้นพร้อมกับหัวใจลูกน้อยอีกครั้ง ลูกชายทรุดตัวลงข้างแม่ ทั้งคู่กอดกันแน่น ในหัวใจมีเพียงคำเดียว ปาฏิหาริย์ เด็กน้อยเปิดตาขึ้นเพียงเล็กน้อย แม้ร่างกายยังอ่อนแรง แต่ภายในดวงตานั้นมีแววของชีวิต ชีวิตที่เกิดขึ้นท่ามกลางความไม่พร้อม ชีวิตที่ถูกต่อต้านถูกกลัวถูกคัดค้าน แต่ชีวิตนั้นยังคงเลือกที่จะอยู่ และเลือกที่จะรัก หากต้องการให้ดำเนินต่อสู่การฟื้นฟูหลังวิกฤต หรือผลกระทบต่อครอบครัวหลังจากเหตุการณ์นี้โปรดแจ้งได้เลย หนึ่งสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์เฉียดตาย ทารกน้อยยังคงพักฟื้นในห้องดูแลพิเศษ แต่หัวใจของเขาเต้นสม่ำเสมอมากขึ้น สายตาเริ่มตอบสนอง ร่างกายค่อยๆขยับมือเล็กๆ ได้ สมพรนั่งอยู่ข้างเตียงทุกวัน ร้องเพลงกล่อมเบา ฮ่าฮ่า เสียงของเธอแผ่วเบาแต่มั่นคง เต็มไปด้วยความรักที่ไม่มีวันถอย ลูกชายของเธอผลัดเวรดูแลตลอดทั้งคืน ในมือเขามีหนังสือนิทาน เขานั่งอ่านให้ลูกชายตัวน้อยฟังแม้เด็กยังไม่รู้เรื่อง พ่อจะอยู่ตรงนี้นะลูก หนูต้องโตขึ้นแข็งแรง เพื่อแม่เพื่อทุกคน วันเวลาผ่านไป ทารกน้อยเริ่มหัวเราะเบาๆเมื่อตื่น เสียงหัวเราะครั้งแรกนั้นทำให้สมพรถึงกับน้ำตาไหล เธอก้มลงจูบหน้าผากลูกเบา ฮ่าฮ่า แม่รอเสียงนี้มาทั้งชีวิต ลูกคือปาฏิหาริย์ของแม่จริงๆ หมอเข้ามาตรวจร่างกายพร้อมรอยยิ้ม เขาฟื้นตัวได้เร็วมากครับทั้งที่เสี่ยงถึงชีวิต สมองไม่มีภาวะแทรกซ้อนและหัวใจกลับมาแข็งแรงเกินคาด สมพรไหว้หมอทั้งน้ำตา เธอรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ฝีมือแพทย์ แต่เป็นเพราะหัวใจดวงน้อย ไม่ยอมแพ้ อีกสองสัปดาห์ต่อมา สมพรได้รับอนุญาตให้อุ้มทารกกลับบ้าน บ้านเช่าหลังเดิมกลายเป็นสถานที่ใหม่ เต็มไปด้วยรอยยิ้มกลิ่นนมและเสียงหัวเราะ ลูกสะใภ้ที่เคยไม่ยอมรับเด็กน้อย ตอนนี้กลายเป็นคนอุ้มเขาไว้แนบอกทุกคืน เธอมองหน้าเด็กน้อยด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป ขอโทษนะ แม่เคยกลัวว่าหนูจะเป็นภาระ แต่หนูกลับกลายเป็นหัวใจของบ้านหลังนี้ ในทุกคืน สมพรจะพาลูกน้อยนั่งที่ระเบียง มองดวงจันทร์ที่ลอยอยู่เหนือกรุงเทพ ลมเย็นพัดเบาๆกลิ่นดอกไม้จากบ้านข้างเคียงโชยมา เธอกระซิบ ลูกเอ๋ย เจ้าคือสิ่งที่แม่ไม่เคยรู้ว่าแม่ต้องการ แต่เมื่อเจ้าเข้ามา แม่รู้ทันทีว่าแม่ขาดเจ้าไม่ได้ เด็กน้อยยิ้ม มือเล็กๆเอื้อมมาสัมผัสใบหน้าของแม่ หัวใจของหญิงวัยหกสิบเต้นแรงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความรักที่แน่นหนาเกินบรรยาย และแม้วันหนึ่ง เธอจะจากโลกนี้ไป เด็กน้อยคนนี้ จะเติบโตขึ้นมาพร้อมความทรงจำ ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นปาฏิหาริย์ของคนคนหนึ่ง ปาฏิหาริย์ที่เปลี่ยนหัวใจของทั้งครอบครัว ให้กลับมาเต้นเป็นจังหวะเดียวกันอีกครั้ง ตลอดไป หากต้องการตอนพิเศษเช่นตอนที่ลูกโตขึ้นหรือเล่าเรื่องจากมุมของเด็กโปรดบอกได้นะคะ สิบปีผ่านไป ย่านเก่าของกรุงเทพยังคงคึกคักเช่นเดิม แต่ภายในบ้านเช่าหลังเล็กนั้น เต็มไปด้วยความเงียบสงบและเสียงหัวเราะที่คุ้นเคย เด็กชายคนหนึ่งอายุสิบขวบ นั่งอยู่ใต้ต้นลั่นทมหน้าบ้าน ในมือเขาถือสมุดวาดภาพเล่มเก่าดินสอสีถูกใช้อย่างตั้งใจ แม่สมพร ซึ่งตอนนี้อายุเจ็ดสิบ นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกใกล้ ฮ่าฮ่า สายตายังคงจับจ้องเด็กชายด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เด็กชายเงยหน้าขึ้น ยาย หนูวาดเสร็จแล้ว เขาวิ่งมาพร้อมภาพวาด ในกระดาษคือรูปผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กทารกไว้แนบอก แสงจากดวงจันทร์สาดลงมาบนพวกเขา สมพรยกมือขึ้นลูบศีรษะหลาน น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว หนูวาดใครลูก เด็กชายยิ้ม ยายกับหนูตอนเด็กไง แม่บอกว่ายายเคยช่วยชีวิตหนูตอนที่หนูจะไม่รอด คำพูดของเขาเรียบง่ายแต่หนักแน่น สมพรเงียบไปชั่วครู่ หัวใจเต้นช้าๆอย่างอบอุ่น ยายไม่ได้แค่ช่วยลูกนะ ลูกต่างหากที่ทำให้ยายยังมีชีวิตถึงวันนี้ ลมเย็นพัดผ่านกลีบลั่นทมร่วงลง กลิ่นดอกไม้ลอยบอนในอากาศ เด็กชายมองหน้าสมพรนิ่ง ฮ่าฮ่า ยาย หนูอยากเป็นหมอ หนูอยากช่วยคนให้รอดเหมือนที่หมอช่วยหนูช่วยยาย สมพรยิ้มทั้งน้ำตา เสียงของหัวใจเธอสั่นไหวด้วยความภาคภูมิ ยายเชื่อว่าลูกทำได้ ยามเย็นเริ่มเข้าครอบคลุมบ้านทั้งหลัง แสงแดดสุดท้ายสาดลงบนภาพวาดที่เด็กชายถือไว้ ในภาพนั้นแม่วัยชรากับเด็กน้อยกำลังยิ้มให้กัน เหมือนที่พวกเขาทำอยู่ในชีวิตจริง และแม้เวลาจะผ่านไปอีกกี่ปี ความทรงจำในคืนที่เสียงหัวใจหยุดเต้น ก็ยังสอนให้ครอบครัวนี้รู้ว่า บางชีวิตเกิดมาเพื่อเปลี่ยนทุกอย่างที่เคยเชื่อ จากเสียงที่เคยแผ่วเบา กลายเป็นเสียงที่ดังชัดในหัวใจทุกคน ว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องรอดชีวิต แต่นี่คือ เรื่องราวของปาฏิหาริย์ที่กลายเป็นแรงบันดาลใจตลอดชีวิต หากคุณต้องการภาคต่อในช่วงที่หลานโตเป็นวัยรุ่นหรือกลายเป็นหมอจริงๆ ฉันสามารถแต่งต่อให้ได้นะคะ สิบห้า ปีต่อมา โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในใจกลางกรุงเทพ เสียงรถพยาบาลยังดังวุ่นวาย ผู้คนวิ่งเข้าออกด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ภายในห้องฉุกเฉิน ชายหนุ่มในชุดกาวสีขาวกำลังยืนประคองผู้ป่วยสูงวัย ใบหน้าเขาสงบนิ่งดวงตาจดจ่อ ช่วยกันหน่อยครับคนไข้มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ เสียงของเขาชัดเจน หนักแน่น แต่แฝงความอ่อนโยน พยาบาลหลายคนหันมารับคำสั่ง ไม่มีใครรู้ว่าแพทย์หนุ่มคนนี้ เคยเป็นทารกในครรภ์ที่เกือบไม่ได้ลืมตาดูโลก ชีพจรเริ่มกลับมาแล้วค่ะหมอ ชายหนุ่มพยักหน้า ดีมาก ช่วยเฝ้าดูชีพจรทุกสิบนาที หลังจากส่งคนไข้เข้าห้องพัก เขาถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่าถอดถุงมือออกแล้วเดินไปยังห้องพักแพทย์ บนโต๊ะเล็กๆข้างเก้าอี้ มีกระดาษแผ่นเก่าเก็บไว้ในกรอบ เป็นภาพวาดผู้หญิงชรากำลัง เด็กไว้แนบอกใต้ดวงจันทร์ เขาหยิบมันขึ้นมาลูบเบา ฮ่าฮ่าแววตาเต็มไปด้วยความคิดถึง ยาย หนูยังจำทุกอย่างได้หมดเลย ทุกครั้งที่เห็นคนกำลังจะตายหนูนึกถึงคืนที่หนูเกือบไม่ได้เกิด แต่เพราะยายเลือกที่จะเชื่อหนูถึงได้มีวันนี้ แสงแดดอ่อนๆส่องลอดหน้าต่างเข้ามา ส่องลงบนภาพวาดจนเกิดประกายอบอุ่น เขาเปิดโทรศัพท์ มีข้อความจากแม่ว่า วันนี้ครบวันเกิดยาย แปดสิบห้า ปีนะลูกอย่าลืมแวะไปที่วัดเย็นนี้ เขายิ้ม กดอ่านข้อความอีกฉบับที่เขาเก็บไว้ไม่เคยลบ ข้อความสุดท้ายจากสมพรก่อนเธอเสียชีวิตเมื่อสองปีก่อน ลูกคือชีวิตที่ยายรอมาแสนนาน และเป็นความภูมิใจที่สุดในวันที่ยายจากไป ชายหนุ่มลุกขึ้น เก็บภาพวาดใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วเดินออกจากห้องด้วยหัวใจที่แน่นด้วยความรักและความทรงจำ ค่ำวันนั้นที่วัดเล็กๆใกล้คลอง เขานั่งจุดธูปหน้ารูปถ่ายยายสมพร สายลมเย็นพัดใบลั่นทมปลิวลงข้างเท้าเขาเบา ฮ่าฮ่ายายครับ หนูได้รักษาชีวิตไว้แล้วอีกหลายคน เหมือนที่ยายเคยปกป้องหนูในวันนั้น เด็กชายในวันวาน กลายเป็นชายหนุ่มที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยล้ม แต่เพราะเขาเคยเริ่มต้นจากจุดที่แทบไม่มีโอกาสแม้แต่จะเกิด เสียงระฆังในวัดดังแว่ว สายลมพัดผ่านใบหน้าของเขาเหมือนสัมผัสอ่อนโยนจากใครบางคน ในใจเขายังคงได้ยินเสียงเดิมเสมอ แม่อยู่ตรงนี้นะลูก แม่จะไม่ทิ้งหนูไปไหน เพราะรักที่แท้จริง ไม่เคยตายไปตามกาลเวลา แต่มันจะเติบโตอยู่ในหัวใจ และผลักดันให้ใครสักคน กลายเป็นแสงสว่างของโลก จากเด็กที่ไม่มีใครอยากให้เกิด กลายเป็นคนที่ทำให้ใครอีกหลายคนมีชีวิต จบบริบูรณ์ หากต้องการฉบับรวมเป็นสคริปต์ยาวต่อเนื่อง หรืออยากให้แปลงเป็นตอนย่อยลง YouTube ฉันช่วยจัดรูปแบบให้ได้นะคะ ค่ำคืนนั้น หลังจากชายหนุ่มกลับจากวัด เขาแหงนหน้ามองท้องฟ้าเหนือกรุงเทพ ดวงจันทร์กลมโตลอยอยู่ท่ามกลางความเงียบ ลมอ่อนพัดผ่านใบหน้าพร้อมกลิ่นดอกลั่นทมจากหน้าบ้าน เขาหยิบภาพวาดเก่าๆออกมาอีกครั้ง มือของเขาสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะอากาศเย็น แต่เพราะหัวใจยังคงอ่อนไหว ในภาพ ยายสมพรยังคงยิ้มอ่อนโยน เด็กทารกที่อยู่ในอ้อมแขนนั้นคือเขาเอง ชีวิตที่เริ่มต้นด้วยคำว่าไม่ควรเกิด แต่กลับกลายเป็นชีวิตที่ทำให้ใครอีกหลายคนมีโอกาสรอด เขากระซิบเบา ฮ่าฮ่า เสียงของเขาสั่นเหมือนเสียงเด็กชายเมื่อสิบปีก่อน ยาย วันนี้หนูผ่าตัดหัวใจเด็กอายุแค่สองวัน เด็กคนนั้นร้องไห้แรงมาก แต่เขารอดแล้ว น้ำตาไหลอาบแก้มของชายหนุ่ม เขาไม่ได้เสียใจ แต่เขารู้สึกถึงความรักที่ไม่อาจอธิบายได้ด้วยคำพูด หนูไม่เคยลืมวันที่หนูฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากเตียง ไอ ซี ยู เพราะหนูเชื่อว่ายายอยู่ตรงนั้นกับหนูตลอดเวลา ข้างในบ้าน แม่ของเขากำลังเตรียมอาหารง่าย ฮ่าฮ่าภาพถ่ายของสมพรติดอยู่บนผนังตรงหัวโต๊ะ มีดอกไม้สดในแก้วน้ำวางไว้ข้าง ฮ่าฮ่าแม่หันมายิ้ม ลูกไปหายายมาเหรอ เขาพยักหน้า ครับยายยังอยู่กับเราตลอดเลยแม่ เธอเดินเข้ามากอดลูกชายแน่น เหมือนกอดเด็กทารกคนเดิมในวันนั้น แม้เขาจะเติบโตจนสูงกว่าเธอหลายเท่า แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ และแม่รู้ยายก็ภูมิใจเหมือนกัน คืนนั้นชายหนุ่มนั่งอ่านบันทึกของยาย สมุดเล่มเก่าหน้ากระดาษเริ่มซีด แต่ทุกตัวอักษรชัดเจน ในหน้านั้นเขาเห็นประโยคหนึ่ง ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงเหมือนตอนเป็นเด็กอีกครั้ง หากวันหนึ่งหนูได้ช่วยชีวิตคนอื่น อย่าลืมว่าชีวิตของหนูเคยได้รับการเลือกให้อยู่ต่อมาแล้วหนึ่งครั้ง เขาปิดสมุดช้า ฮ่าฮ่าวางมันไว้บนหัวเตียงข้างภาพวาดเดิม ลมหายใจของเขาช้าลึกและมั่นคง เพราะชายหนุ่มคนนั้นรู้แล้วว่า ชีวิตของเขาไม่ใช่แค่การรอด แต่คือการส่งต่อปาฏิหาริย์ที่เริ่มจากรักของยายคนหนึ่งเมื่อ สามสิบ ปีก่อน แสงไฟในบ้านค่อยๆดับลง แต่ภายในหัวใจของเขา ยังคงมีแสง แสงที่ไม่เคยมอดดับ และจะไม่มีวันหายไป จบบริบูรณ์อย่างแท้จริง หากคุณต้องการสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดสำหรับทำคลิปวิดีโอ หรือต้องการให้แบ่งเป็น part ๆเพื่อโพสต์รายตอนใน YouTube ฉันสามารถจัดการให้ได้ทันทีค่ะ ตอนสุดท้าย เสียงหัวใจที่ไม่มีวันดับ ยามเช้าในฤดูหนาวกรุงเทพเย็นกว่าทุกปี สายหมอกบางลอยเหนือลานหน้าบ้านเช่าหลังเก่า เสียงนกร้องแว่วเบาปะปนกับกลิ่นดอกไม้ที่แม่เคยปลูกไว้ริมรั้ว ชายหนุ่มในชุดแพทย์กำลังนั่งบนเก้าอี้ไม้หน้าบ้าน บนตักเขาคือสมุดบันทึกเล่มเก่าของยายสมพร ข้างๆมีกล่องใบหนึ่ง ภายในมีภาพวาดที่เขาวาดให้ยายตอนเด็ก ภาพที่ยายเก็บไว้จนวันสุดท้ายของชีวิต เขาค่อยๆปิดสมุดหายใจเข้าลึก มองท้องฟ้าแล้วเอ่ยเบา ฮ่าฮ่ายายครับ หนูคิดถึงยายทุกวัน แต่หนูไม่เสียใจ เพราะหนูรู้ว่ายายยังอยู่ในหนูเสมอ แม่เดินออกมาวางมือบนบ่าลูก วันนี้ลูกพร้อมแล้วใช่ไหม เขาพยักหน้า จากในกล่องเขาหยิบภาพวาดนั้นขึ้นมาอีกครั้ง แล้วถือมันไปที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน จุดที่ยายสมพรเคยพาเขาเดินเล่นสมัยยังเดินไม่แข็ง เขานำภาพนั้นใส่กรอบ แล้วติดไว้ที่มุมเล็กๆใต้ต้นลั่นทม มีป้ายเล็กๆเขียนว่า แด่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เชื่อในชีวิตแม้ยามที่โลกทั้งใบไม่เชื่อ แสงแดดยามสายสาดลงบนกรอบภาพ ลมอ่อนพัดผ่านกลีบดอกลั่นทมร่วงลงเงียบ ฮ่าฮ่าไม่มีเสียงปรบมือไม่มีเสียงสรรเสริญ มีเพียงเสียงหัวใจที่ยังคงเต้น เสียงของความรัก เสียงของการให้อภัย เสียงของการเริ่มต้นใหม่ และเสียงนั้นจะยังคงอยู่ในหัวใจของชายหนุ่มคนนี้ ในทุกการผ่าตัด ในทุกลมหายใจของคนไข้ ในทุกครั้งที่เขาเลือกชีวิตเหนือความกลัว เพราะเขาเคยเป็นเด็กคนหนึ่ง ที่ได้โอกาสมีชีวิต จากความรักอันเงียบงันของหญิงชราวัย หกสิบ ผู้กล้าบอกว่า เขาคือชีวิตที่ฉันจะไม่ละทิ้ง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวที่จบลง แต่จะไม่ถูกลืม จบบริบูรณ์ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวของชีวิตเล็กๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปฏิเสธแต่กลับกลายเป็นแสงสว่างของครอบครัวทั้งครอบครัวเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของปาฏิหาริย์แต่เป็นเรื่องของการเลือก บางครั้งชีวิตอาจไม่เกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมหรือในสถานการณ์ที่พร้อมที่สุด แต่ความรักความเชื่อและความกล้าหาญของใครสักคน สามารถเปลี่ยนโชคชะตาทั้งชีวิตได้ เราทุกคนอาจเคยเผชิญกับช่วงเวลาที่ลังเลสับสนหรือกลัว แต่จงจำไว้ว่า ทุกชีวิตมีคุณค่า และทุกการตัดสินใจด้วยความรัก ย่อมสร้างสิ่งงดงามตามมาเสมอ ขอให้เรื่องราวนี้เป็นกำลังใจ ให้คุณกล้าที่จะรักแม้ในวันที่โลกไม่เห็นด้วยกับคุณก็ตาม ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ ถ้าคุณรู้สึกประทับใจหรือได้ข้อคิดจากเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวซึ้งๆตอนต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ ทิวลิปหัวใจส่องประกาย